เอาละครับทุกคนก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะผมพาไปดูว่าเอ่อ Time and Tide ที่เมลเบิร์นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ซื้อมารีวิวหนึ่งเรือนนะ ในที่สุด โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะโดนมา ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Time and Tide เป็นใครนะครับ ก็คือ Time and Tide เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขา เขาก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไร มุ่งมั่นในการที่ จะทำให้การสะสมนาฬิกาเนี่ยเข้าถึงง่ายสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ มีการแบบเอาเอาแบรนด์ต่างๆมา collab นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Baltic มี Casio G-Shock อะไรก็มีนะ มียี่ห้อ Fears พวก micro brand ต่างๆนะครับ มี Hamilton ก็มีนะ แบรนด์ใหญ่อย่าง Hamilton ก็มี Studio Underd0g ก็มีนะครับ หรือแม้แต่ Zenith ก็มีนะ ตัวแพงๆ อย่าง Zenith เขาก็มีไป collab ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจใครอยากเห็นภาพบรรยากาศร้านก็เข้าไปชมในคลิป ที่แล้วได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาก็จะมีถุง Time and Tide นะครับ แล้วก็มี magazine นี่ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะ ได้เปิดมากันสดๆ ร้อนๆ พร้อมกันไปเลยนะครับ เป็น magazine Now Watch Buying Guide นะ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นพวกก็โฆษณาแบรนด์ต่างๆนะ แล้วก็เล่าถึง อ๋อ แบรนด์เอ่อ Zodiac ก็มีนะครับ ที่ที่ที่ช็อป Zodiac ก็มี ก็เป็น magazine นาฬิกาเนาะไปนั่งอ่านเล่น ๆ ได้ ส่วนมาถึงตัวนี้ครับ ไฮไลท์ของเราที่ไปได้กันมา กล่องก็ดำๆ ไม่มีอะไรนะ เปิดออกมาสิ นี่ โอ้ เขียนอยู่ตรงนี้ชัดเจนนะครับ Studio Underd0g Studio Underd0g เป็นใครนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปให้ฟังนะ ก่อนอื่นมาดูเปิดดูนาฬิกากันก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็น ตัว limited ที่เขา ทำทางทาง Time and Tide เนี่ยเขาคุยกับ เจ้าของแบรนด์ Studio Underd0g นะว่าพูดกันเล่นๆขำๆติดตลกอะว่าเอ้ย อยากจะมีแบบ น่าจะมีนาฬิกาที่มีหน้าเป็นพิซซ่าเนอะอะไรเงี้ย เขาก็เลยเอ้ยทำขึ้นมาจริงซะเลย ไหนๆพูดเป็นโจ๊กไปแล้วก็ ลองทำจริงซะเลยซิว่าถ้าเป็นหน้าพิซซ่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทำออกมาสองหน้านะ มีหน้าเปปเปอโรนี่กับหน้า Hawaiian เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมได้ตัวไหนมา เปิดมาก็จะมี เป็น booklet แบบนี้นะครับ Studio Underd0g Chronograph เอส ที หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะ ที่ผมได้มาวันนี้นะ ก็จะเป็นหนังสือแนะนำมีลายเซ็นนี่เจ้าของอ่า founder ของ Studio Underd0g เป็นคนเซ็นเองเลยนะครับ Thank you for your order แล้วก็มีตัว testing report มาให้ด้วยว่า เอ่อ บวก สิบห้า วิ sec per day อย่างเงี้ย สิบสอง sec per day สิบสี่ sec per day อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ test ทุกเรือนนะ test ทุกเรือน เซ็นเองทุกเรือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสอนใช้ว่า เอ่อ Quick Start Guide อะนะ ว่าเราดึงขึ้น หนึ่ง step สอง step เป็นอะไรนะครับ จับ chronograph ทำยังไง แล้วก็ทั่วไปเหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า พวก technical information ต่างๆ ขนาดหรือว่าความถี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน มาถึงที่ตัวเรือน ก็ห่อกระดาษแบบนี้มานะ ห่อกระดาษเหมือนกระดาษห่อของขวัญ Studio Underd0g ดีครับ กล่องก็เล็กๆนะ พกสะดวก อ๋อ ข้างในเป็นซองแบบนี้ เป็นซองหนังแบบนี้นะครับ เป็นซองหนัง มีปักว่าสตูไม่ใช่ปักอะฉลุลงไปว่า Studio Underd0g ซองหนังผ้านิ่มหนังแบบนิ่มๆ พกนาฬิกาไปได้ อ่า เปิดมาก็จะมาเจอกันนาฬิกาของเราแล้ว เป็นหน้าพิซซ่าฮาวาเอียนนะครับ พอดีตัวที่เป็น เขาเรียกอะไร เปปเปอโรนี่เนี่ย อันนี้ก็เป็นแผ่นรองหลังนะ เปปเปอโรนี่เนี่ย สายเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกว่านี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน แล้วก็พอผมทาบเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ากับสีผิวของผมเท่าไหร่ แขนผมอะไรเงี้ย พอทาบแล้วมัน ผมรู้สึกว่า เอ่อ ตัว ตัวฮาวายเอียนเนี่ย สีอาจจะเข้ากับผิวหนังผมมากกว่า ใส่แล้วมันยิ้ม ยิ้มให้ผมมากกว่านะครับ นี่เราก็แกะเลยแล้วกัน สดๆเลยนะ ที่ซื้อตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากที่บอกว่าใส่แล้วมันเข้ากับผมมากกว่า แล้วก็เขาบอกว่าตัวฮาวายเอียนเนี่ยผลิตน้อยกว่าด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองดูให้ แต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆอ่ะผลิตน้อยกว่าเปปเปอโรนี่ แล้วก็ทาง staff เขาก็พูดติดตลกนิดๆนะนะว่า <laughs> คนอาจจะไม่ค่อยชอบสับปะรดบนพิซซ่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลย เลยเออ แต่เราไม่มายนะ ผมก็ชอบกินฮาวายเอียนอยู่แล้วด้วยก็ซื้อมาใช้ มันน่ารักดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย แล้วก็ Studio Underd0g นี่ก็เป็นแบรนด์จาก ยู เค นะ จากอังกฤษนะ แล้วก็มา collab กับ Time and Tide เครื่องข้างหลังนี่สวยงามมากนะครับ base เดียวกันกับ Moonwatch เลยนะ ที่ staff เขาเล่าให้ผมฟังนะครับ เป็นเครื่องที่เป็น base เดียวกันกับ Moonwatch ผมก็ไม่แน่ใจว่าระหงรหัสอะไรเนี่ยเขาใช้ว่าอะไรนะ แบบว่าเดินเจอชอบปุ๊บก็ซื้อมาเลย แล้วตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเขียนว่า มันจะมีที่ขอบพอดีไฟมันอาจจะไม่ลงนะ ขอบตรงเนี้ยจะเขียนว่า Time and Tide คือเป็นเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเขาได้ collab กันกับ Time and Tide นะกับ Studio Underd0g เนี่ย นี่จริงๆ ก็ใส่สนุกสนุกนะครับ ใส่วันแบบผ่อนคลายวันพักผ่อนอะไรเงี้ย อาจจะใส่ไปทำงานทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่าก็ ผมคิดว่าน่าจะควรจะมีเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเองสักเรือนหนึ่งนะ ก็เลยตัดสินใจซื้ออันนี้มา จริงๆเขาก็ collab กับหลายแบรนด์นะครับ เดี๋ยวผมขอฟัง ขอขึ้นลานก่อน เขาก็ collab กับหลายแบรนด์นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีทั้ง Baltic มีทั้ง Zenith มีทั้ง จริงๆเขาแอบกระซิบผมนะว่ามีกำลังจะมีรุ่นพิเศษเร็วๆนี้ ซึ่งผมอะมาเร็วไปแค่สองวัน อีกสองวันเขากำลังจะออกตัวใหม่ collab กับแบรนด์ใหญ่เลยทีเนี้ย แต่ว่ายังไม่เปิดให้จอง ผมก็เลยอะไม่เป็นไร เราเอาเรือนนี้กลับไปก่อน แล้วเรือนใหม่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยซื้อเป็น pre pre เป็น pre order ทางออนไลน์ไปนะ แล้วก็มารับมารับกลับกลับไปจากที่เมลเบิร์นนะครับ ก็หน้าตามันก็ตลกดีนะการ์ตูนการ์ตูนดี คิดว่าหายากนะครับ ไม่คงคงไม่ค่อยมีใครใส่ หรือถ้าใครมีรุ่นนี้หรือว่านาฬิการุ่นอื่นจากแบรนด์ Underd0g ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าชอบรุ่นไหน ซื้อซื้อกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมเองก็มาเมลเบิร์นหลายครั้งก็ไม่เคยได้ศึกษาดูนะว่าเขามีช็อปอยู่ใกล้กับอยู่กลางเมืองเลยอยู่ตรงแบบ city center เขาเลยนะครับ เสียดายมากที่มาหลายครั้งแต่ไม่เคยแวะไปร้านเขาเลยโหเมื่องั้นคงสนุกกว่านี้ได้มารีวิวหลายเรือนนะ นี่ใส่ออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ไซส์ก็กำลังดีนะกับข้อมือผมไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ถือว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ micro brand ที่เอ่อจาก UK แล้วก็รายละเอียดดีมาก แล้วก็lume lume ก็สวยมากจริงๆ ถ้าถ้ามองชัดๆ ผมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม แต่ว่าหน้าปัด dial เนี่ยเขาเหมือนเป็นพิซซ่าหั่นชิ้นไว้ให้แล้วด้วยนะ มันจะมีรอยบากเป็นสามเหลี่ยมหั่นพิซซ่าไว้ให้ screw down case back นะครับ แล้วก็ single crown นะ single crown จับเวลา reset เวลาปกติ Super Luminova ซี สาม นะครับ Sapphire Crystal ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ กันน้ำก็ ห้าสิบ เมตรนะ ห้า เอ ที เอ็ม สายก็ ยี่สิบ มิลนะครับ สวยงาม ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ผมเองก็สำหรับตัวผมในแบรนด์อ่า Studio Underd0g เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือนแรกนะ ยังไม่เคยมีมาก่อน ก็น่าติดตามครับ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจทีเดียว มีอีกหลาย ๆ โมเดลที่เขาแบบกวนๆ ตลกๆ สนุกๆอะนะ มันๆ ดี ยังไงก็ถ้าชอบรีวิวสไตล์นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ คุยกันพูดคุยกันเรื่องนาฬิกานะ เราไม่แบ่งนะว่านาฬิกาถูกหรือแพง เราเอาแค่ให้มันเข้ากับสไตล์ของคุณนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทั้งทาง TikTok ไอ จี Facebook นะครับ ทุกช่องทางนะครับ
Spacetimer and Bro นะครับ
เรือนหน้าจะเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นไหนก็รอดูแล้วกันนะครับ แต่รับรองว่าสนุกแน่ สนุกขึ้นเรื่อยๆครับ จะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกการติดตามการรับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสั้นๆแค่นี้ สวัสดีครับ